ส่องขุมพลัง Toyota Hilux Generation ใหม่กับ 2.4 และ 2.8 รวมไปถึงระบบไฮบริดที่จะเข้ามาทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ขนาด 48 โวลต์ เมื่อเทียบกับคู่แข่งจะสามารถสู้กับคู่แข่งได้หรือไม่ และเจนใหม่ 2.4 จะได้ปรับแรงม้าแรงบิดรวมไปถึง GR กับเครื่องยนต์ V6 3.0 ลิตร สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนำมาส่องสเปค แล้วก็ขุมพลังใหม่ของ Toyota Hilux นะครับหลังจากที่มีการจดสิทธิบัตรไปในชื่อ Travo นะ แต่ต้องรอดูอีกทีว่าเขาจะใช้ชื่อนี้ไหมนะครับ ก็เลยวันนี้พาเพื่อนๆนำมาส่องสเปค หรือว่าอัปเดตในส่วนของเครื่องยนต์ ระบบไฮบริดต่างๆนะครับว่าจะเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยไหมนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการขายในส่วนของระบบไฮบริดหรือว่า Revo Hybrid นะครับที่ต่างประเทศนะที่ออสเตรเลียแล้วก็ที่แอฟริกา กับมอเตอร์ขนาด 48 โวลต์นะครับแม้ว่าจะไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย แต่ก็ช่วยในส่วนของการประหยัดน้ำมันมากถึง 10%แล้วก็ช่วยลดภาระของแบตเตอรี่ วันนี้เรามาส่องสเปคกันดูว่าจะเป็นยังไงกับเครื่องยนต์ขุมพลังใหม่ของ Hilux Travo วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆนำมาส่องสเปคนะครับสำหรับขุมพลังนะที่ใช้ใน Hilux เจนใหม่ยังเป็นขุมพลังในตระกูล 1GD เหมือนเดิมทั้ง 2.4 และ 2.8 ลิตรนะครับ 2.4 ต้องรอดูว่า Toyota จะมีการเพิ่มในส่วนของแรงม้าแรงบิดไหม เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Isuzu ก็มี 2.2 ที่ 163 แรงม้า ไททันนะครับก็มีให้เลือกนะ 181 แรงม้า แล้วก็ 204 แรงม้า Ford นะครับ 2.0 ก็ 170 แรงม้า ก็ถือว่ายังน้อยกว่าคู่แข่งนะครับกับเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร ส่วน 2.8 นะที่ขายยังต่างประเทศที่เราจะพูดถึงก็เป็นขุมพลังที่มีทั้ง 204 แรงม้า และ 224 แรงม้าในตัว GR ซึ่งใน 2.8 นะครับ 204 แรงม้าที่ต่างประเทศเขาก็มีในส่วนของระบบไฮบริดนะครับเข้ามาทำงานช่วยในส่วนของเครื่องยนต์นะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 48 โวลต์นะประหยัดน้ำมันราว 10%นะจากอัตราการสิ้นเปลือง 11.9 กิโลต่อลิตรนะเพิ่มเป็น 13.15 กิโลต่อลิตร ก็ถือว่าเข้ามามีบทบาทค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยนะอัตราการสิ้นเปลืองก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 1-2 กิโลนะสำหรับมอเตอร์ขนาด 48 โวลต์ หากรุ่นใหม่นะครับมีการเพิ่มในส่วนของ มอเตอร์ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะอาจจะทำให้อัตราการสิ้นเปลืองดีขึ้น แล้วก็ประหยัดน้ำมันขึ้น รวมไปถึงช่วยถนอมแบตเตอรี่นะครับรวมไปถึงการออกตัวการเร่งแซงต่างๆ ก็จะดีขึ้นแรงม้าอาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่าที่มีอยู่ณตอนนี้ อย่างเช่นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับก็คือมีแรงม้าที่น้อยกว่าคู่แข่งในตลาดณเวลานี้นะถือว่า Toyota รุ่นนี้ก็ขายมาครบ 10 ปีแล้วนะครับเปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2015 นะจนถึงปี 2025 นะครับก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ 10 นะจะเป็นปีที่ 11 แล้ว นับว่าเป็นรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นนะที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานสำหรับ Toyota Hilux นะครับ เจนใหม่จะมาหากระบบไฮบริดนะครับยังเป็น 48 โวลต์ก็มีประจุอยู่ที่ 4.3 HA แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ 7.6 ถือว่ายังมีขนาดเล็กอยู่เพราะว่ารุ่นนี้นะมีการติดตั้งไว้ที่เบาะด้านหลังของตัวรถแล้วก็ไม่กระทบต่อภายในห้องโดยสารนะครับ ทั้งแบตเตอรี่ไฮบริดและตัวแปลง DC นะได้รับการป้องกันนะไม่ให้น้ำเข้านะ นับว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะครับที่ Toyota เลือกใช้กับ Hilux Revo เจนปัจจุบันนะครับที่มีขายยังต่างประเทศแต่ที่ไทยนะครับยังไม่มีระบบไฮบริดนะครับซึ่งหากเจนใหม่นะ Hilux Travo นะจะชื่อนี้ไหมก็ต้องรอดูปลายปีนะครับมีระบบไฮบริดแบตเตอรี่ขนาด 48 โวลต์หรือว่าใหญ่กว่านี้นะครับก็จะทำให้แรงม้านะในส่วนของเครื่องยนต์ก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะโดยเฉพาะเครื่องยนต์ 2.4 จาก 150 แรงม้า หากว่าไม่มีการปรับจูนแรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้นนะครับก็จะน้อยกว่าคู่แข่งอย่างที่บอกไปทั้ง Isuzu เอง Ford นะครับ Titan รวมถึง Nissan Navara นะครับแรงม้าแรงบิดก็จะน้อยกว่าคู่แข่งไปเลยนะสำหรับ 2.4 แต่ 2.8 ก็ถือว่าเขามีให้เลือกทั้ง 204 แรงม้า แล้วก็ 224 แรงม้าในรุ่น GR นะครับหากมีระบบไฮบริดเข้ามาก็จะเป็นกระบะรุ่นแรกในบ้านเรานะครับที่มีระบบไฮบริดเข้ามาทำงานร่วมกับเครื่องยนต์แล้วก็จะเป็นเจ้าตลาดใส่มาด้วยนะครับแน่นอนว่ายอดขายยอดจำหน่ายความเชื่อถือนะน่าจะดีกว่าค่ายอื่นนะครับและจะทำให้ยอดขายของ Toyota ยิ่งจะเพิ่มขึ้นแล้วก็สามารถรักษาแชมป์ในส่วนของยอดขายกระบะต่อจาก Revo นะครับเหมือนกับ Vigo ส่งต่อมาที่ Revo นะครับจนมาถึงรุ่นใหม่อย่าง Travo นะตามชื่อที่เขาจดสิทธิบัตรไปส่วนตัว GR นะครับอย่างที่บอกว่ารุ่นนี้นะครับมีลุ้นนะจะได้เครื่องยนต์ 3.0 V6 นะครับแต่ต้องรอดูว่านะเขาจะนำเข้ามาทำตลาดไหมหรือจะเป็น Tacoma เข้ามาแทนนะครับ Tacoma รุ่นนี้ก็ถือว่ามีเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างที่จะมีแรงม้าแรงบิด เมื่อเอามาเทียบกับ Ford V6 ก็ถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ต่อกรที่ดีเลย ส่วนราคานี่หลายคนก็เป็นห่วงนะว่าจะมีการปรับเพิ่มขึ้นอีกเยอะไหมสำหรับ Hilux เจนใหม่แน่นอนว่าอย่างน้อยก็ต้องมี 10,000 ถึง 30,000 นะครับสำหรับรถ Hilux เจนใหม่อย่างยิ่งมีระบบไฮบริดเข้ามายิ่งจะทำให้ตัวรถเพิ่มขึ้น แล้วก็การ service ต่างๆ น่าจะมีความยุ่งยากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าบ้านเรายังไม่คุ้นเคย แต่ต้องรอดูระหว่าง 2.4 กับ 2.8 รุ่นไหนจะมีไฮบริดก่อนกันในไทยนะ ส่วนต่างประเทศเขาได้ใช้แล้วสำหรับ Revo นะครับปลายปีนี้รู้กันว่า Hilux เจนใหม่จะใช้เครื่องยนต์ไฮบริดในรุ่นไหน หรือว่าเรายังจะไม่ได้ใช้ระบบไฮบริดในกระบะของ Toyota รอติดตาม แล้วแฟนนะครับมีความคิดเห็นยังไงกับ Hilux รุ่นใหม่นะครับจะได้เครื่องยนต์ไฮบริดไหม 2.4 จะถูกปรับจูนให้มีแรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้นจากเดิมหรือเปล่า แล้วก็ 2.8 นะครับแน่นอนแรงอยู่แล้ว ถ้ามีไฮบริดเข้ามาก็จะช่วยประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยครับ ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ